ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระโพธิสัตว์ตี่จังอ้วง พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ด้วยจิตศรัทธา บัดนี้ขออัญเชิญบารมีพระมหาโพธิสัตว์โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นสักขีพยาน ในการทำบุญสร้างกุศลมีจิตมุทิตา มีความปรารถนาดีต่อสัตว์ ช่วยเหลือสัตว์ ปล่อยสัตว์ ปล่อยงู ขอปลาไหลนี้เป็นตัวแทนงู ตัวแทนความอาฆาตพยาบาทจองเวรทั้งหลาย ขอให้ปลาไหลมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป สืบเนื่องต่อไป ไม่ต้องถูกประหัตประหาร เข่นฆ่าให้ตาย ขอให้ปลานี้มีความสุข มีอิสรภาพ มีอิสระในการใช้ชีวิตเป็นของตนเอง ไม่ต้องถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวจองจำ ข้าพเจ้าได้แก้ทุกข์แก้เคราะห์ภัยให้กับปลาไหลนี้ ปลาไหลนี้เกิดความสุขกายสบายใจชื่นใจ ด้วยกุศลนี้ลูกขอปลดปล่อยไถ่ถอนสิ่งที่จองเวรอาฆาตมาตร้าย ปองร้ายผู้อื่น ผูกใจเจ็บอยากแก้แค้น เจ็บใจไม่หายจะเอาคืน พยาบาทมุ่งร้ายกล่าวร้ายให้ร้ายกัดไม่ปล่อย อิจฉาริษยารันทดประชดประชัน ราคะเบียดเบียนเอาเกินกว่าเหตุ ทำร้ายทำลาย สิ่งที่ไม่ดีเป็นบาปเป็นความชั่วทั้งหลายเหล่านี้ ที่มาครอบงำให้หลงไหลผูกพันให้จมปลัก หลงไปกับมิจฉาทิฏฐิทั้งต่อตนเองและผู้อื่น อกุศลกรรมต่างๆ ขอไถ่ถอนคืนสู่ธรรม ข้าพเจ้าและเหล่าลูกหลานขอสำนึกผิดที่ได้ทำอกุศลกรรมล่วงเกิน เบียดเบียนต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าทางร่างกายหรือจิตใจ ทางตรงหรือทางอ้อม ทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ ทั้งที่เจตนาและไม่ได้เจตนา บุพกรรม กรรมอดีตชาติ กรรมชาติปัจจุบัน และกรรมปัจจุบันนี้ ภาวะธรรมใด <coughs> ภาวะธรรมหนึ่งได้สร้างวิบากกรรมด้วยกายวาจาใจ นี้ที่ปฏิบัติเป็นอาจิน บุพกรรมของเหล่าบรรพบุรุษของตระกูลที่เคยทำผิดพลาดตกทอดสืบมา สู่ลูกสู่อู่สู่หลาน และสิ่งที่ลูกได้กระทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเป็นอาจินบ่อยๆ สะสมกลายเป็นกรรมใหญ่กรรมหนักมหาวิบากกรรม ที่ได้รับผลวิบากกรรมอยู่ณปัจจุบันนี้ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ชื่อว่าบุพกรรม ทุกสิ่งที่เป็นบาปกรรมตรงนี้พฤติกรรมเช่นนี้ บัดนี้ลูกขอความเมตตาพระมหาโพธิสัตว์ตี่จังอ้วง และพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ ขอสำนึกผิดในพฤติกรรมที่กล่าวมานี้ ขอขมาและขอรับการอโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรที่กล่าวมาข้างต้น ลูกขอตั้งปณิธานจะไม่ทำพฤติกรรมเช่นนี้อีกต่อไป จะมีจิตเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น เอื้อเกื้อกันทุกสรรพสิ่ง และจะหมั่นทำบุญสร้างกุศลชดใช้ให้กับกรรมมหาวิบากนี้ เพื่อส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยการเจริญ พรหมวิหารสี่และเจริญบุญกุศล และหากผู้อื่นผู้ใดสัตว์อื่นเหล่าใดมาทำร้ายข้าพเจ้าด้วยวิบากกรรมนี้ ให้ข้าพเจ้าเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งกายและจิตใจ กรรมเช่นนี้ข้าพเจ้าขอรับการขอขมาและอโหสิกรรมให้ จะไม่จองเวรอาฆาตพยาบาทอีกต่อไป และขอไถ่ถอนสิ่งที่จองเวรอาฆาตพยาบาทต่างๆคืนสู่ธรรม อิมังทุกขังปัจจุทรามิ ปลดทุกข์ให้เขาสุขนั้นถึงเรา แก้ทุกข์ให้ท่านสุขนั้นถึงตัว ด้วยบารมีพระมหาโพธิสัตว์ติจังอ้วง และพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์แห่งพุทธธรรม ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศล โปรดแก้ทุกข์แก้กรรม แก้เคราะห์ภัย เสริมดวงชะตามงคลให้กับพระเจ้าพร้อมกับครอบครัวด้วยเทอญ โอมณีปัตเมหง สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ สา